สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำคลิป Q&A กันนะครับ
รับเลยเหรอครับ
ฟังเสียงทำคลิปอยู่ โอเคนะครับนี่ครับ Q&A เนาะกฎข้อแรกนะครับ ต้องพิมพ์ Q&A ก่อนที่จะถามอะไรนะครับกฎข้อที่สองครับ ห้ามใช้คำหยาบนะครับนะ เข้าไปเร็วๆขอสลับที่ ขอสลับที่ ขอสลับ
สร้างบ้าน
ที่ขอสลับที่ไปแล้ว โอเคนะครับไปต่อเมื่อกี้ผม
หน้าด้วยไอ้นี่เห็นไหม
ขอสลับ
ดูทับผ้าห่ม
ที่ กับปูพรมนะครับในการนอน ตอนนี้ปูพรมก็จะหลับแล้วใช่ไหม โอเคนะ แล้วก็กฎ ข้อที่สาม ถามไม่เกินสี่ข้อนะครับกฎข้อที่สี่ห้ามถามว่าผมเป็นเกย์ จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นนะครับตอบในนี้เลยนะ
เป็นเกย์จริงๆหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอเคนะครับมีแค่นี้เลยนะกดทั้งห้าข้อนะครับ1 2 3ไม่ใช่สิ1 2 3 4 กดทั้งสี่ข้อ
นับสนุกเดียวกันเลย
เฮ้ย เดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อน
เห็นบองเศร้าปูพุกสายแล้วก็
กดข้อที่
เดือดเห็นเนาะ
สี่ตกลงนะครับ
ถ้ามันเดือดเดี๋ยวจะตีมันเลย
บันทึกโอเค นี่นะครับมีแค่นี้นะครับบ๊ายบายพรุ่งนี้ผมจะมาลงคลิปต่อเนาะ